ว้าวอย่าว้าวอยู่
เออเว้าอย่าเว้า
อย่าเว้าอย่าเว้าเด้ออย่าเว้าอย่าเว้าบ่
หน้าเด็ก
สิได้เมียบ่ล่ะ
แง่
อยู่
อยู่กันสี่ห้าคน
พี่เบสเราจะพาไปเที่ยวทะเลได้
อ้อมไม่อยู่อ้อมไปเที่ยว เที่ยวไหนก็ไปเลยเขาโตแล้ว
ไปกรุงเทพไปกรุงเทพ
ไปกับพี่ เออ แล้วไอ้
ไอ้ตัวใหม่เว้ย
มาเด้อพะอยากแจวฮ้อน อันนี้เคยกินแต่น้ำฮ้อนมากินแจวฮ้อนแซ่บอยู่ได้พี่น้อง
มามาเด็
อันนี้เมนู
ตัว
จักใครจักพัวก็คือบ่เกิดบ่ว่า
นี่กับแก้มได้นี่วะนี่กับแก้ม
เว้านำในติเออ อันนั้นน้ำอันนั้นน้ำใสตัวนั้น
แล้วจะไปอยู่ยังไง ห้องเฮิ่งอะไรยังไง
ก่อนไป.